พุทธธรรมสำหรับนักบวชในเช้าของวันที่ สิบเก้า เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ข้าพระพุทธเจ้าเมื่อได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านแล้ว จึงได้เฝ้าทูลถาม พระองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เพื่อขอ ฟังธรรมในศีลข้อต่อไป จะได้นำไปเผยแผ่ ให้นักบวชทั้งหลาย ได้ศึกษาศีลของพระภิกษุ พระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ตั้งใจฟังให้ดี ฟังแล้วทำความเข้าใจ เข้าใจแล้ว ก็พากันน้อมไป ประพฤติปฏิบัติตามได้ลูก จึงจะก่อเกิดผลที่ดีแก่ลูกทั้งหลาย
เจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าค่ะ ต่อไป ศีลข้อที่เจ็ดสิบสี่ของพระภิกษุ แต่เป็นข้อที่ยี่สิบห้าของปาจิตตีย์ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามให้จีวรแก่นางภิกษุณี ผู้มิใช่ญาติ ให้ได้แต่เฉพาะการแลกเปลี่ยนพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ศีลข้อนี้ บัญญัติเอาไว้ ห้ามให้จีวรแก่นางภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติ แต่ให้แลกเปลี่ยนกันได้ ลูกเอ๋ย การที่บุคคลสองคน ที่เป็นหญิงกับชาย ผู้ยังไม่ถึง การเป็นองค์พระอรหันต์นั้น หากให้โอกาส ที่จะทำให้ความผูกพัน ให้ความคิด ที่มีความรู้สึกพิเศษต่อกันนั้นเกิดขึ้น ลูกเอ๋ย ย่อมอาจมีโอกาส ทำให้ก่อเกิด สิ่งอื่นๆตามมาอีกมากมาย ภิกษุเปรียบเหมือน ผู้ที่ พยายามประพฤติปฏิบัตินำพาตนออกจากเพลิงไฟ ภิกษุณีก็เช่นเดียวกัน ถือเป็นนักบวช ผู้ที่บำเพ็ญเพื่อที่จะนำพาตน ออกจากไฟ คือ ความรักความโลภความโกรธ และความลุ่มหลง ฉะนั้นลูกเอ๋ย เมื่อตนนั้น ยังไม่แข็งแกร่งพอ ตนจงอย่าอยู่ใกล้ไฟจะดีกว่า ลูกเอ๋ย เพราะตนอาจถูกไฟนั้น ทำให้ต้องเร่าร้อน ทำให้ต้องโดนแผดเผาจนมอดไหม้ จนสิ้นลงจากความดีที่ตนกำลังจะทำ ลูกเอ๋ย การที่เรานั้นจะทำอะไรสักสิ่งหนึ่ง แม้จะเป็นความดีก็ตาม แต่หากว่าเป็นเหตุ ทำให้ผู้ที่พบเห็นนั้น เขาติเตียน หรือว่าคิดมองไปในมุมที่ไม่ดีได้ เราก็ ไม่ควรที่จะทำให้เขานั้น ได้คิดได้มอง ไปในทางที่ดี ถึงแม้ว่าเรานั้น จะบริสุทธิ์ใจก็ตาม จึงไม่ควร ให้จีวรแก่นางภิกษุณีลูก เพราะผู้อื่น อาจมองว่าเรากับภิกษุณีรูปนั้น มีความสัมพันธ์อะไรพิเศษกว่าผู้อื่นหรือเปล่า อาจทำให้ภาพ ของสงฆ์นั้นดูไม่ดีดูลบไป อาจทำให้ ความบริสุทธิ์ของพระภิกษุณี ของพระภิกษุสงฆ์นั้น ดูไม่ดีไม่บริสุทธิ์ แก่สายตาชาวโลกทั้งหลาย ลูกเอ๋ย จึงเป็นเหตุที่ควรรักษาภาพลักษณ์ของภิกษุและภิกษุณีเอาไว้ด้วย รวมถึงจะได้เป็นกำแพงในการ ตัดปัญหาต่างๆที่ตนนั้นจะเข้าไป จมอยู่ใต้อำนาจแห่งราคะ ลูกเอ๋ย เชื้อแห่งความรัก หรือว่ากิเลสนั้น เป็นสิ่งที่มัน จะลุกลามได้ไวยิ่งนักสำหรับดวงจิตที่ยังไม่ถึงกับ เป็นองค์พระอรหันต์ จึงไม่ควรเปิดโอกาส ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ศีลข้อนี้ป้องกัน ปัญหายุ่งเหยิงวุ่นวาย ที่จะตามมา จากคำพูดของผู้คน ป้องกัน ปัญหาวุ่นวายที่จะตามมา ในเรื่องของ ความรักที่จะก่อเกิดขึ้นในจิตใจของภิกษุและภิกษุณีลูก
สาธุเจ้าค่ะ ต่อไปศีลข้อที่เจ็ดสิบห้าของพระภิกษุแต่เป็นข้อที่ยี่สิบหกของปาจิตตีย์พระพุทธเจ้าค่ะ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามเย็บจีวรให้นางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติพระพุทธเจ้าค่ะ
ลูกทั้งหลายเอ๋ย ข้อนี้ก็บัญญัติเอาไว้ เพื่อป้องกันสิ่งที่จะเป็นปัญหากวนใจตน สิ่งที่จะเป็นปัญหา กวนใจผู้อื่น เช่นเดียวกันกับข้อเมื่อกี้ละลูก เพียงแต่บัญญัติเอาไว้เพื่อจะได้ไม่มีช่องลอดแห่งการ กระทำการใกล้ชิดผูกพัน การสานต่อความผูกพัน ที่มันจะก่อเกิดเชื้อราคะขึ้นมา รวมถึงปัญหาต่างๆที่วุ่นวายยุ่งเหยิง จากบุคคลผู้พบเห็น หรือปัญหาวุ่นวายต่างๆทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นลูก ทางที่ดีภิกษุกับภิกษุณี ต่างคนต่างอยู่ อย่าง สงบเรียบร้อยตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ไม่ยุ่งไม่ข้องเกี่ยวกัน จะดีเสียกว่า
สาธุเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าค่ะต่อไป ศีลข้อที่ เจ็ดสิบหกของพระภิกษุ แต่เป็นข้อที่ยี่สิบเจ็ดของปาจิตตีย์ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามเดินทางไกลร่วมกับนางภิกษุณี เว้นแต่ ไปในทางที่จะเป็นอันตรายพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ข้อนี้ก็เป็นการกระทำ ที่จะเปิดโอกาส ให้ก่อเกิด สิ่งที่วุ่นวายขึ้นมาได้หลากหลายรูปแบบเหมือนกันลูก การเดินทางร่วมกันนั้น อาจทำให้ก่อเกิดคำติเตียน จากชาวโลก อาจจะไม่เป็นที่ น่ายินดีสำหรับผู้ที่พบเห็น ว่ามีภิกษุณีเดินทางร่วมกับภิกษุ ไปในที่นั้นที่โน้น ซึ่งชาวโลกจะติเตียน จะดูไม่ดีสำหรับภิกษุและภิกษุณีนั้น การกระทำเช่นนี้ จึงไม่ควรทำ ถึงแม้จะบริสุทธิ์ใจก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่า ลูกนั้น เดินทางโดยมี อุบาสิกาอุบาสก ผู้ที่เป็นฆราวาส ที่มาเป็นผู้อุปถัมภ์อุปถัมภ์ เดินทางร่วมกันเป็นกลุ่มนั้นก็ไม่เป็นไรลูก ขอเพียงแค่มี อุบาสกอุบาสิกา เดินทางร่วมด้วย ก็จะดูเป็นกลุ่มเป็นขบวนธรรม ที่มีพยาน จากอุบาสก อุบาสิกาผู้เป็น นักบวช ที่ถือศีลแปดที่มาอุปถัมภ์หรือจะเป็นฆราวาส ก็ดี ก็จะมีพยานเดินทางร่วมกันไป ก็ไม่เป็นไร จะได้ ไม่ให้ชาวโลกเขาติเตียนภิกษุและภิกษุณี รวมถึง อาจทำให้จิตที่มันคลุกอยู่กับกิเลสตัณหาที่ยังไม่ดับไม่หมดนั้น อาจจะทำให้กิเลสตัณหาเหล่านั้น เกิดขึ้นงอกงามขึ้นมา ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งก็ได้ลูก ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่บัญญัติเอาไว้ ว่าไม่ควรทำ ฉะนั้นต้องดูเหตุปัจจัยอันสมควรก่อนแล้วจึงค่อยทำ หนึ่งไม่เปิดโอกาส ให้กับชาวโลกเขาติเตียนสงฆ์และภิกษุณีลูก ไม่ให้ติเตียนนักบวชและศาสนา สองไม่ให้โอกาสแก่เชื้อของกิเลสที่จะกลับมางอกงามทำงานในจิตตนได้อีก จะเป็นการดีที่สุดพระยาธรรมเอ่ย
สาธุเจ้าค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดสิบเจ็ดของศีลพระภิกษุแต่เป็นข้อที่ยี่สิบแปด ของปาจิตตีย์ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามชวนนางภิกษุณีเดินทางทางเรือร่วมกัน เว้นแต่เป็นเรือโดยสารหรือข้ามฝั่ง พระพุทธเจ้าค่ะ
ข้อนี้ ก็เช่นเดียวกันพระยาธรรมเอ่ย การที่จะเดินทางร่วมกันไปไหน ไม่ว่าจะเป็นทางเท้าหรือว่าทางเรือ ก็ควร ที่จะพิจารณาดูความเหมาะสมลูก และถ้าจะให้ดีก็ต้องมี ผู้ที่เป็นฆราวาส ผู้ที่อุปถัมภ์อุปถัมภ์ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาเดินทางร่วมแต่ถ้ามีแต่ภิกษุรูปเดียว แล้วก็มีแต่อุบาสิกา นั้นก็จะไม่เหมาะสมหากมีแต่อุบาสิกากับภิกษุณีลูก ถ้าจะให้ดีก็ให้มีอุบาสกไปด้วย คือไปกันเป็นกลุ่มเป็นคณะ ถึงจะดีลูก
สาธุเจ้าค่ะ เข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะว่าต้องระมัดระวังการเดินทางไม่ว่าจะไปทาง น้ำหรือทางบก ก็ต้องมีผู้ที่ เป็นพยานหรือว่าไปเป็นกลุ่มที่น่าเชื่อถือจึงสามารถเดินทางได้เพราะว่าจะทำให้ชาวโลกติเตียนมองภิกษุและภิกษุณีมองนักบวชในแง่ลบ พระพุทธเจ้าค่ะ ต่อไป ข้อที่เจ็ดสิบแปด ของพระภิกษุแต่เป็นข้อที่ยี่สิบเก้าของปาจิตตีย์พระพุทธเจ้าค่ะ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามฉันอาหารที่นางภิกษุณีไปแนะให้เขานำมาถวายพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ภิกษุนั้นควรใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ควรเลือกของขบฉัน ว่าต้องเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ หากภิกษุณีผู้ใด ที่เกิดการวุ่นวาย ในการจัดเตรียมอาหาร ต้องไปแนะ ให้ผู้จัดเตรียมว่า ต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาถวาย หากตนไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แต่หากรู้ แล้วยังขบฉันอีก ก็จะเป็นอาบัติปาจิตตีย์ เพราะถือว่า อาจมีเจตนาในการสั่งอาหารเช่นนั้นเช่นนี้ มาขบฉัน ซึ่งจะเป็นเหตุทำให้ก่อเกิดความ อยาก ตามใจกิเลสตัณหา จึงเป็นการเพิ่มกิเลสไม่ลดกิเลสและตัณหาลง ตามการประพฤติปฏิบัติของนักบวชลูก รวมถึงภิกษุณีนั้น อาจทำความวุ่นวายรำคาญให้กับผู้ที่เป็นคฤหัสถ์ที่จัดเตรียมอาหารอยู่ อาจเบียดเบียนเขา โดยความวุ่นวายของภิกษุณี โดยใช้กิเลสตัณหาจัดสรรนั้นภิกษุจึงไม่ควรสนับสนุนให้เกิดการกระทำเช่นนั้น ภิกษุจึงควรเป็นผู้ ที่ดับปัญหานี้โดยการ ไม่ขบฉันเพื่อนางภิกษุณีจะได้ไม่กระทำความวุ่นวายและเพื่อดับกิเลสให้กับตนด้วยลูก
สาธุเจ้าค่ะ เข้าใจอย่างชัดเจนเลยเจ้าค่ะข้อนี้ ต่อไปศีลข้อที่เจ็ดสิบเก้า ของพระภิกษุ แต่เป็นข้อที่สามสิบของปาจิตตีย์พระพุทธเจ้าค่ะ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามนั่งในที่ลับ สองต่อสองกับนางภิกษุณีพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย การกระทำอันใดที่ก่อเกิดปัญหาให้ชาวโลกติเตียนแม้จะบริสุทธิ์ใจ ภิกษุสงฆ์และภิกษุณีไม่ควรทำลูก การกระทำอันใดที่จะเปิดโอกาส ให้ก่อเกิด สิ่งที่ไม่ดีคือเชื้อราคะ กิเลสตัณหาความรักโลภโกรธหลงก่อเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ภิกษุและภิกษุณีไม่ควรทำลูก ฉะนั้นหากใคร ที่ได้ทำการ อยู่กับภิกษุณี ในที่ลับสองต่อสอง จึงเป็นอาบัติปาจิตตีย์ลูก
สาธุเจ้าค่ะ ต่อไปศีลข้อที่แปดสิบ ของพระภิกษุแต่เป็นข้อที่สามสิบเอ็ดของปาจิตตีย์ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามฉันอาหารในโรงทานเกินหนึ่งมื้อเว้นแต่ป่วยพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ในโรงทานณที่นี้ก็หมายถึง ที่ที่เขาแจกทานนะลูก หากภิกษุรูปใด ที่ฉันอาหารในที่ที่เขาแจกทานในโรงทานนั้นเกินหนึ่งมื้อ ถือเป็นปาจิตตีย์ลูก เพราะจะทำให้ชาวโลกติเตียน เพราะจะทำให้เกิดปัญหาแก่ตนคือการมักง่ายไม่แสวงหาด้วยตน เมื่อมีกินแล้วก็เลยไปกินแต่ในที่ที่เขานั้นทำทานเอาไว้ไม่ได้ระบุเฉพาะภิกษุ คือไว้สำหรับ ใครก็ตามที่ไม่มีของทานแล้วแวะมาทานได้ ภิกษุจึงไม่ควรไปถือครองในที่นั้น และขบฉันอาหารเกินหนึ่งมื้อลูก ถ้ากระทำเช่นนั้นถือเป็นอาบัติปาจิตตีย์
สาธุเจ้าค่ะ ต่อไป ศีลข้อที่แปดสิบเอ็ดของพระภิกษุแต่เป็นข้อที่สามสิบสองของปาจิตตีย์พระพุทธเจ้าค่ะ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามขออาหารชาวบ้านเพื่อมาฉันรวมกันกับพวกของตนพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย การขออาหารนั้นเป็นสิ่งที่ภิกษุไม่ควรทำอยู่แล้วลูก เมื่อเราไปบิณฑบาต เราก็จงทำกิจเฉพาะของตนคือการเดินบิณฑบาต แต่ไม่ใช่เอ่ยปากขอ และการขบฉัน ที่นำมาฉันเป็นกลุ่มนั้น ก็อาจทำให้ก่อเกิดกิเลส กิเลสคืออยากกินสิ่งนั้นอวดกินสิ่งนี้ ฉันมีสิ่งนั้น เธอไม่มีสิ่งนี้ อาจทำให้ก่อเกิดการ ทำให้กิเลสในการกินเพิ่มขึ้น ลูกเอ๋ย ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ และการขบฉันนั้นภิกษุก็ควรสำรวมในการขบฉัน ไม่ใช่มารวมกลุ่มขบฉันแล้วเสียงดัง อวดของกินที่อร่อยต่อกัน พฤติกรรมเช่นนี้เป็นสิ่งที่ภิกษุไม่ควรทำแม้การขอหรือการมาฉันร่วมกัน
เว้นแต่ถ้าเกิดว่ามีงานหรือมีเหตุที่มาประชุม สงฆ์ร่วมกันในแต่ละรอบเท่านั้นหรือเปล่าเจ้าคะ
ถ้าเกิดว่ามีเหตุ ในการมาร่วมกันนานๆครั้งหนึ่งเช่นอาจจะเป็นช่วงของมีงาน ผ้าป่ากฐิน อะไรประมาณนี้ตามยุคสมัยทุกวันนี้ ก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นโดยปกติ ที่ไปบิณฑบาตมาหรือ ขอของมาก็ไม่ควรนั่งฉันเป็นกลุ่ม คือเกาะกลุ่มกันฉันนะลูกต่างคนต่างนั่งและฉันในบาตรของตน
อ๋อเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ต่อไปศีลข้อที่แปดสิบสองของพระภิกษุแต่เป็นข้อที่สามสิบสาม ของปาจิตตีย์ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามรับนิมนต์แล้วไปฉันอาหารที่อื่นพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ภิกษุนั้นไม่ควรมักมากในการกิน ไม่ควร ที่จะรับนิมนต์ตรงนั้นแล้วก็ไปตรงนู้นต่อ เพราะอาจทำให้ผู้ที่เป็นฆราวาส ผู้ที่ตั้งใจถวายข้าวปลาอาหารนั้น เกิดความทุกข์ใจ เกิดคำติเตียนภิกษุได้ ลูกเอ๋ย ภิกษุเมื่อรับนิมนต์ในที่ไหนแล้ว ก็ควรไปฉันอาหารในที่นั้น และไม่ควรไปฉันในที่อื่นต่อลูก เพราะจะทำให้ชาวโลกติเตียน เพราะจะทำให้ตัวภิกษุเอง มักมากในการขบฉัน จึง ควรที่จะรักษาศีลข้อนี้เอาไว้ รับนิมนต์แล้วให้ไปฉันในที่นิมนต์ ไม่ควรไปที่อื่นต่อลูก
สาธุเจ้าค่ะ ต่อไป ข้อที่แปดสิบสาม แต่เป็น ข้อที่สามสิบสี่ของปาจิตตีย์พระพุทธเจ้าค่ะ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามรับบิณฑบาตเกินสามบาทพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ภิกษุนั้น หากไปบิณฑบาต แล้วได้รับของใส่บาตร ไม่ควรรับเกินสามบาท เพราะถ้าเกินนั้น ก็อาจทำให้ชาวโลกติเตียน ก่อเกิดความโลภสำหรับตน ไม่รู้จะพอประมาณ ในการบิณฑบาต ยิ่งมีมากก็ยิ่งจะเอามาก โดยไม่พอประมาณเสียทีเลย จะเกิดการเก็บตุนอาหาร การรับมาที่มากเกินไป จะทำให้อาหารนั้นเสียไปเปล่าประโยชน์ จึงควรพิจารณารับบิณฑบาต แต่เพียงพอประมาณที่ขบฉันหมด รวมถึงเมื่อรับมาแล้วเต็มจนสามบาท ควรที่จะแบ่งให้กับภิกษุรูปอื่นด้วย เป็นสิ่งที่ภิกษุควรทำ ควรรักษาศีลข้อนี้เอาไว้ เพื่อดับความโลภในการขบฉัน เพื่อที่จะไม่สร้างปัญหาให้กับผู้ที่เขาเหล่านั้น ถวายข้าวปลาอาหาร เพื่อให้ภิกษุ ได้ขบฉันในแต่ละวัน จะได้ไม่มากเกินไป ไม่รับจนภิกษุรูปอื่น ไม่มีของขบฉันหรือไม่มีอาหารที่จะได้รับมาจากการใส่บาตรของญาติโยม ไม่ทำให้เกิดความเดือดร้อนสำหรับญาติโยมที่ต้องใส่บาตรมากจนเกินไป จนทำให้ผู้อื่นไม่มีกิน ภิกษุไม่ควรเบียดเบียนใครลูก เมื่อเรานั้นรู้แล้วว่าเท่านี้พอแล้ว พอฉันแล้ว พอแบ่งแก่ภิกษุผู้ที่ป่วยอยู่ ผู้ที่ไม่มาบิณฑบาต หรือผู้ที่บิณฑบาตไม่ได้ ควรแบ่งแก่เขาแล้ว เราก็ควรหยุดแต่เพียงเท่าที่พอประมาณ และห้ามเกินสามบาทลูก
เข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ต่อไปศีลข้อที่แปดสิบสี่ของพระภิกษุแต่เป็นข้อที่สามสิบห้าของปาจิตตีย์ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามฉัน อีกเมื่อฉันในที่นิมนต์เสร็จแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ภิกษุนั้นควรระมัดระวังในเรื่องของการขบฉัน เพราะจะเป็นเหตุให้ชาวโลกติเตียน ฉันตรงนี้แล้วก็ยังไปฉันตรงโน้นต่อ เพราะว่าตนนั้น ไม่รู้จักประมาณในการขบฉัน อาจทำให้ชาวโลกติเตียนได้ลูก ว่าลูกนั้น เป็นผู้มักมากในการขบฉัน ไม่รู้จักพอประมาณ ลูกเอ๋ย รวมถึงจะเป็นปัญหาหนักใจให้กับผู้ที่นิมนต์ฉันแล้ว อาจทำให้เขานั้นไม่สบายใจว่าเขาถวายอาหารไม่พอแก่ภิกษุหรืออย่างไร ภิกษุจึงยังต้องไปฉันในที่อื่นต่ออีก เพื่อการตัดปัญหาทั้งการโลภในการขบฉัน ตัดปัญหาวุ่นวายต่างๆ ภิกษุจึงควรที่จะฉันในที่ที่ฉันให้เสร็จเรียบร้อยและไม่ควรไปฉันต่อในที่อื่น ถ้ากระทำเช่นนั้นถือเป็นอาบัติปาจิตตีย์
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาแสดงธรรมให้ฟังในวันนี้เจ้าค่ะ ลูกเข้าใจแล้วจะนำไปเผยแผ่ ให้ภิกษุผู้บวชใหม่ ผู้ที่ต้องการศึกษา ในเรื่องของศีลได้ทำความเข้าใจตามด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ